สวัสดีครับทุกคน วันนี้คุณหนึ่งพาทุกคนมาชมบรรยากาศ จุดพลุนะครับ วันตรุษจีนนะครับ วันนี้วันที่ 11 แล้วนะครับ ที่ประเทศลาวนะคิงโรมันนะครับ ตอนนี้พลุโอ้สวยงามมากนะทุกคน ดูสิครับ โคตรสวยครับเนี่ย บรรยากาศกลางคืนนี่อย่างสวยเลยครับ อือหือ เสียงกระหึ่มเลยครับทุกคน โอ้โห ก็เป็นทุกปีนะวันตรุษจีนนะครับ ก็จะมีการจุดพลุอย่างนี้นะครับ สวยๆงามนะครับ ใกล้กับประเทศคิงโรมันตรงนี้นะฮะเนี่ยสวยมากเลย กลางคืนอย่างสวยครับ ตอนนี้เสียงกระหึ่มแบบ มากๆเลยครับโอ้ยพลุตรงนี้มาอีกแล้วฮะ สวยมาก ใครที่มีโอกาสเนี่ยต้องมาชมนะเนี่ย ตรุษจีนทุกปีก็จะมีการจุดพลุอย่างนี้ครับ โอ้โห กระหึ่มเลยครับ ตอนนี้คุณหนึ่งอยู่ที่ฝั่งไทยนะครับ ที่ริมโขงเชียงแสนนะครับ โอ้โหดูดิฮะคนดู โอ้โห โอ้โห สวยจริงๆ อยากให้ทุกคนได้มาดูกับตานะครับให้ดูกับตาจะสวยมากวันนี้นะทุกคน แต่วันนี้มีโอกาสได้มาก็ถ่ายให้ดูนะ โอ้โห โอ้โห อือหือ โอ้โห ดูครับทุกคน สุดยอดครับเนี่ย แสงสีเสียงในตอนกลางคืนที่คิงโรมันนะฮะ สวยงดงามมากครับ นี่ฮะ ก็จะปล่อยเป็นชุดๆๆนะครับ ยังสวยอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวจะมีอีกชุดไปเรื่อยๆนะทุกคน บริเวณรอบคิงโรมันตรงนี้ก็มีนะครับ นะ นี่คือบรรยากาศในกลางคืนเลยครับทุกคน สวยมากๆ มีโอกาสลงแวะ มาริมโขงเชียงแสนเนี่ย ที่ข้ามแม่น้ำโขงเนี่ย เรามาถ่ายวิวบรรยากาศตรงนี้นะครับทุกคน ยาวถึงนู่นเลยนะทุกคน แสงสีเสียง สะท้อนแม่น้ำ สวยมากๆครับ มีโอกาสก็มาถ่ายรูปบรรยากาศริมโขงอย่างนี้นะครับทุกคน